ส่อล็อกดาวน์ยาวถึงสิ้นสิงหาคมค่ะ อาจป่วยพุ่งต่อวันถึง 20,000 คน 40 CEO นะคะหนุนนายกสู้ต่อค่ะ จากเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคมนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะนายกรัฐมนตรี ได้เป็นประธานการประชุมหารือร่วมกับสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย และ 40 CEO นะคะ เพื่อหารือแนวทางความร่วมมือระหว่างภาครัฐและก็ภาคเอกชนนะคะ เพื่อแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ทั้งนี้นะคะนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า ประเทศไทยกำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายในระดับสูง ต้องลดความขัดแย้ง ช่วยกันสร้างการรับรู้ เน้นประชาสัมพันธ์เชิงรุก เพราะทั้งรัฐบาลและภาคเอกชนนั้นก็มีเป้าหมายเดียวกันค่ะ ก็คือการช่วยกันหาทางออกให้ประเทศผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกัน ขณะที่ประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนะคะ ได้กล่าวในนาม 40 CEO Plus นะคะ ขอบคุณนายกรัฐมนตรี และคณะที่ได้จัดสรรเวลาเชิญ 40 CEO Plus หารือร่วมกันในวันนี้ ซึ่งสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย และภาคเอกชนก็ได้เตรียมข้อเสนอต่อรัฐบาลไว้ 4 ประเด็นหลักนะคะ ก็ได้แก่ ข้อแรกค่ะ การควบคุมการแพร่ระบาด ซึ่งศูนย์ฉีดวัคซีนนอกโรงพยาบาลทั้ง 25 ศูนย์ของภาคเอกชนที่ร่วมกับกรุงเทพมหานครนะคะ สามารถแบ่งเบาภาระของโรงพยาบาล โดยมีศักยภาพสามารถให้บริการฉีดวัคซีนได้ถึงวันละ 80,000 คนต่อวันค่ะ เอกชนพร้อมสนับสนุนภาครัฐในการจัดอุปกรณ์การแพทย์ ทั้ง Rapid Test ยารักษา เตียงผู้ป่วยหนักและ ICU รวมทั้งมาตรการ Isolation โดยเทคโนโลยีดิจิทัล และจัดแพลตฟอร์มต่างๆ ค่ะ ข้อ 2 การเยียวยาผู้ประกอบการและประชาชน เสนอให้มีการขยายมาตรการช่วยเหลือทั้งกิจการที่ต้องหยุดประกอบตามคำสั่งของราชการ ข้อ 3 ค่ะ การกระตุ้นเศรษฐกิจ แผนระยะสั้นระยะกลาง กระตุ้นการใช้จ่ายในกลุ่มผู้มีรายได้ และกำลังซื้อสูง กระตุ้นการลงทุนภาคเอกชนให้เกิดการจ้างงาน รวมทั้งการเตรียมความพร้อมของประเทศไทยในการเข้าสู่ New Economy ข้อ 4 ค่ะ การฟื้นฟูประเทศไทย เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส ตั้งคณะกรรมการร่วมรัฐเอกชน ขับเคลื่อนกิจกรรมที่มี Impact สูง และประชาชนไทยได้ประโยชน์ก็ได้แก่ เกษตรสมัยใหม่ ท่องเที่ยวคุณภาพ สร้างขีดความสามารถทางเศรษฐกิจ โดย Digital Transformation รวมทั้งธุรกิจในห่วงโซ่ต่างๆ รวมทั้งการแก้ปัญหาขาดแคลนแรงงานค่ะ โดยข้อเสนอทั้ง 4 แนวทางดังกล่าวนะคะ เป็นการฟื้นฟูประเทศ เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส ขณะเดียวกันประธานกรรมการหอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ยังกล่าวแสดงความเข้าใจดีว่า รัฐบาลมีความยากลำบากในการทำงาน ภายใต้สถานการณ์โรคระบาดและเศรษฐกิจที่ผันผวน และไม่มีความแน่นอนสูง ภาคเอกชนก็ให้กำลังใจนายกรัฐมนตรี และพร้อมให้การสนับสนุนการทำงานของรัฐบาลด้วยความจริงจัง นอกจากนี้ค่ะทางด้านของนายกรัฐมนตรีนะคะยังบอกอีกว่าสิ่งที่ได้รับฟังข้อมูลในวันนี้สอดคล้องกับนโยบายและแนวคิดของรัฐบาลซึ่งทุกข้อเสนอแนะเป็นประโยชน์ต่อการทำงานซึ่งการช่วยเหลือการให้สิทธิประโยชน์รวมทั้งมาตรการเยียวยาต้องอยู่ในกรอบกฎหมายและขอยืนยันว่านายกและคณะรัฐมนตรีและสบคไม่เคยหยุดคิดหยุดทำงานรับรายงานทุกวันเพื่อสั่งการทั้งการรักษาการเยียวยารวมทั้งการเตรียมมาตรการเรื่องงบประมาณเพื่อดูแลคน 70 ล้านคนแต่ทุกมาตรการของรัฐต้องอยู่ในกรอบรัฐบาลทำหน้าที่กำหนดนโยบายสร้างโอกาสให้เอกชนเป็นผู้ขับเคลื่อนที่สำคัญทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันสื่อสารสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนลดความขัดแย้งขอยืนยันการเดินหน้าเปิดประเทศ 120 วันซึ่งเริ่มแล้วที่ภูเก็ตและสมุยและจะขยายไปยังพื้นที่อื่นๆต่อไปก่อนจบการประชุมค่ะภาคเอกชนประธานหอการค้าขอบคุณการหารือวันนี้โดยท่านนายกรัฐมนตรีได้ให้เวลาและรับฟังด้วยความตั้งใจเพื่อร่วมกันทำงานสร้างความเชื่อมั่นสร้างสรรค์ผลักดันเป้าหมายฟื้นฟูเพื่อบรรลุเป้าหมายและสุดท้ายค่ะ CEO 40 กว่าบริษัทยังได้กล่าวให้กำลังใจท่านนายกรัฐมนตรีและขอให้ท่านนายกทำหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติต่อไปค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะคุณผู้ชมก็มีรายงานจากแหล่งข่าวระบุถึงการร่วมพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีช่วงหนึ่งเปิดเผยค่ะว่านายกรัฐมนตรีได้แจ้งต่อประชุม 40 CEO คาดว่าน่าจะปิดยาวต่อเนื่องไปถึงสิ้นเดือนสิงหาคมผู้ติดเชื้อรายวันน่าจะแตะไปที่วันละ 20,000 กว่าต่อวันค่ะส่วนวัคซีนแอสตราเซเนกาก็ได้มา 1 ใน 3 จะเริ่มฉีดให้ในพื้นที่กรุงเทพมหานครก่อนและพื้นที่สีแดงซึ่งอาจจะเพิ่มจำนวนอีกค่ะ
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ line @shopsi.store ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ